นะครับทุกคนครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น supersus อีกครั้งนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเป็นนักปราชญ์ความไวแสงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ตอนนี้ผมปิดโฆษณาก่อน โอเค โอเค ผมยังไม่บอกนะแต่ผมมีบัตรนะครับทุกคน ตัวนี้นะครับ อ้าว ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อตัวผมสักหน่อยนะครับทุกคน เปลี่ยนชื่อชื่อจริงๆ เวลาแอดเพื่อนไม่ผมไม่ใช่ชื่อนี้นะ ไม่ใช่ชื่อที่ผมเปลี่ยนนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกคน เวลาแอดเพื่อนต้องหาชื่อจริงนะครับ แบบหาชื่อผมอานุบิทเงี้ยหาไม่เจอนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวนะ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคนครับ ดาวเด่นน่าจะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อดาวเด่นสีฟ้ามิ้นนะครับทุกคน นี่ โอ้เท่อะเท่นะ ตัวฟริก ถูกต้องนะครับ
Mission starts.
บทบาท ความไวแสงนะครับ ตัวแฝงความไวแสงนะ เอาเป็นกระบอกน้ำไปดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูว่ามันความไวแสงยังไง
ว้าว
อ๋อ สีชมพู สีชมพูเป็นเพื่อนเรานะครับทุกคน อ้าวผมเพิ่งรู้ ผมเริ่มรู้แล้ว เวลาผมเป็นลูกเรือหาตัวแฝงเนี่ย ตัวแฝงต้องจำไว้ให้ดีว่าใครอยู่ตำแหน่งไหนใกล้ๆใครบ้างนะครับ เพราะว่าว้าเขียว เพราะว่าเวลาตัวแฝงเนี่ยครับ มันจะอยู่ใกล้ๆตัวแฝงนะ เว้ย เพื่อนว้าผมทำไมเนี่ย มาดิ เร็ว ทุไปแล้ว ไปแล้วหนึ่ง ผมโดดท่อก่อน โอเค ปุ๊บ นะครับ ตัวแฝงจะชอบมาอยู่ใกล้ๆกันนะ ทำ quest ทำ quest เสร็จแล้ว ไปตามล่าดีกว่าครับ ตามล่าผู้เล่น น่าเจอแล้วหนึ่ง ชุ โดดท่อหนีนะครับทุกคน เดี๋ยวเราโดดท่อหนี ชึบ เดี๋ยวผมจะดับไฟแล้วก็เดี๋ยวขึ้นที่นี่นะครับทุกคน ขึ้น แล้วก็ซ่อมไฟนะครับ ดับไฟไม่ให้คนเห็นว่าผมขึ้นเฉย โอเค โอ้ โอ้ ส้ม ส้มนะครับที่ไป อึ๊บ
ทุกคนครับเมื่อกี้เมื่อกี้สีเหลืองเมื่อกี้สีเหลืองแบบ
คนไปเยอะนะเนี่ย โอ้โห
กินเอ้ยไม่ใช่กินไม่คว้างแบบ ต่อหน้าต่อตาเลยสีเหลืองตาเลย
โอ้ อา ยังไง
หยุดอย่าเถียงกันคนอีสาน
เอาใครกันแน่เนี่ย
โหวตสีม่วงโหวตสีม่วงทุกคนเชื่อผมโหวตสีม่วงมันเป็นอะไรนี่จอ
ผมไม่รู้เลย
โห
ส
สีเหลืองนี่ไอสี
เอ้ามีผู้คุมด้วยเหรอ คนเห็นผมแน่เลยแต่ผมโหวตม่วงไปก่อนแล้วกัน เอาม่วงไป เอาม่วงไป ม่วงไป เพื่อนผมเป็นนี่นะจักรพรรดินีผมว่าเหลืองน่าจะตะกะแหละ ส่วนม่วงวางเพลิงนะครับทุกคน วางเพลิงนี่ยิ่งคนน้อยยิ่งดีนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ดีสำหรับเรานะครับทุกคน ดีสำหรับวางเพลิง
อีมากไม่ตายอีโง่
โอ้โห แม่ ไม่ใช่ตัวเฟกนะครับ แสดงว่าผมเดาที่ว่าเดาเป็นจอมตะกะผิด โอเค ไปตามล่ากัน
ค่ะ กูกิน
ไปเพื่อน ไป ปาดต่อหน้าได้แล้วเนี่ย หวังว่าคงไม่ใช่จอมตะกะแล้วอมต่อหน้านะครับทุกคน อมต่อหน้าเพื่อนผมปาดแน่ โอ้ ขึ้นปฏิกรณ์พังได้ยังไงเนี่ย โอ้ เราม่วงก่อน เราม่วงก่อน นี่ เรียบร้อย จบเกม ชนะนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
No witnesses. Success.